สวัสดีเจ้า วันนี้แม่ต้อมเอาบ่าฮ่อย บ่าแขว้ง ถั่วพู มาทำเมนูบ้านๆ แต่เป๋นเมนูตี้รวมสารต้านอนุมูลอิสระไว้ในจานเดียวเจ้า เริ่มจากก๋านเตรียมพริกแก๋งก่อนนะเจ้า พริกแก๋งก็จะมีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง หัวข่า แล้วก็กะปิ ใผจะใส่จักไคตวยก็ได้นะเจ้า จักไคก็คือตะไคร้ พริกแก๋งก็จะหอมมาแหม แต่ถ้าใผบ่มีก็ใส่หม้ออี้ก็ได้ แม่ต้อมใส่หัวข่าตวยเนี่ย เพราะว่าวันนี้จะคั่วใส่จิ๊นหมู ถ้าใผจะคั่วกับผักสามอย่างนี้ บ่ใส่จิ๊น ก็บ่ต้องใส่หัวข่าก็ได้นะเจ้า ตำพริกแก๋งหื้อละเอียดประมาณนี้ก็ใจ๊ได้แล้วนะเจ้า บ่ต้องหื้อละเอียดล้ำเหลือ หลังจากตี้เตรียมพริกแก๋งเรียบร้อยแล้ว ก็มาซอยผักสามอย่างอันนี้เตรียมไว้เลยเจ้า อันนี้เป๋นบ่าฮ่อยเมืองนะเจ้า บ่าฮ่อยเมืองหรือว่ามะระขี้นก แก่นน้อยๆ อ่อนๆ นะเจ้า แล้วก็มีรสขม บางคนก็บ่ชอบกิ๋น แต่ก่อนนี่แม่ต้อมก็บ่ชอบนะเจ้า พออายุนักขึ้นแล้ว ฮู้สึกว่ากิ๋นบ่าฮ่อยแล้วมันลำดี เอามาลวก เอามาต้มกิ๋นกับน้ำพริก ลำขนาดเลยเจ้า แม่ต้อมผสมน้ำกับเกลือไว้แจ้บ่าแขว้งเจ้า บ่าแขว้งจะได้บ่ดำ
ผิดศีล ถ้ากิเลสระดับกลางนะ เรียกนิวรณ์ มันยังไม่พุ่งขึ้นมาเป็นกิเลสที่แรง ไปสู้นิวรณ์ไม่ได้ ถ้าจิตทรงสมาธิอยู่
ซอยผักเสร็จแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็เอาพริกแก๋งมาคั่วหื้อหอมๆ เลยเจ้า พอคั่วจ๋นพริกแก๋งหอมดีแล้ว ก็เอาหมูบดหมูสับใส่ลงไปผัดจ๋นสุก พอหมูสุกแล้วก็เอาผักสามอย่างตี้ซอยไว้น่ะ ใส่ลงไปผัดตวยกั๋นเลย ของกิ๋นเมืองบ้านเฮาต้องใส่น้ำล้างครกตวย อันนี้ห้ามลืมเด็ดขาด ผัดไปจ๋นกว่าผักใก้จะสุก แล้วก็ลองจิมดูนะเจ้า ถ้ามันจ๋างก็ปรุงรสเพิ่ม แม่ต้อมใส่ผงปรุงรสกับน้ำป๋านะเจ้า สองอย่างเต้าอี้บ่ดาย ใผมักผงชูรสจะใส่ตวยก็ได้นะเจ้า อันนี้แล้วแต่ชอบเลยเจ้า ก๋านปรุงรสเนี่ย ปรุงหื้อถูกปาก ปรุงได้ต๋ามชอบเลยนะเจ้า รสชาติตี้ออกมามันก็จะแบบเผ็ดๆ เก็มๆ นี่ เต้าอี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตักใส่จานได้เลย ผักสามอย่างเนี่ย เป๋นแหล่งรวมสารต้านอนุมูลอิสระอย่างดีเลย โดยเฉพาะถั่วพู มีสารอาหารครบห้าหมู่ ข้อมูลนี้อ้างอิงจากเพจหมอแบงค์นะเจ้า สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย จ้วยปกป้องเซลล์ในร่างก๋ายบ่หื้อเสื่อม จ้วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกั๋นหื้อร่างก๋ายแข็งแรงได้ ผักพื้นบ้านธรรมดาธรรมดานะเจ้า แต่ว่ามีประโยชน์นักขนาด บ้านใผมีนัก ลองเก็บมาทำต๋ามสูตรนี้กิ๋นดูนะเจ้า ลำแล้วก็มีประโยชน์ตวย อยากหื้อแม่ต้อมทำคลิปเมนูอะหยังก็คอมเมนต์มาได้นะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ไปตวย แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า